สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 เรื่องการเขียนเพื่อการสื่อสารกันนะคะ วันนี้จะเรียนกัน 2 เรื่องก็คือ เรื่องการเขียนเรียงความ และการเขียนโครงงานค่ะ การเขียนเรียงความจะประกอบไปด้วย 3 ส่วน เรามาดูส่วนที่ 1 กันนะคะ ส่วนที่ 1 เรียกว่าส่วนนำหรือคำนำเราควรจะเริ่มต้นด้วยคำคม เนื้อเพลง หรือบทกลอนก็ได้นะคะ เพื่อเร้าความสนใจของผู้อ่านค่ะ ส่วนที่ 2 คือส่วนของเนื้อเรื่อง เราจะต้องมีความสัมพันธ์กับหัวข้อที่เราตั้งไว้ เรียงเรื่องราวตามลำดับ แต่ละย่อหน้านั้นควรมีความสัมพันธ์กัน และสาระสำคัญจะต้องมีความเป็นเอกภาพเป็นหนึ่งเดียวหรือเป็นใจความเดียวกันด้วยนะคะ ส่วนที่ 3 ส่วนสรุป ส่วนสรุปคือการกล่าวจบเรื่องทั้งหมดแบบกระทัดรัดได้ใจความและไม่ต้องขยายความอีก นักเรียนสามารถจบลงด้วยสุภาษิตคำคม ให้น่าสนใจนะคะ หรือจะจบแบบทิ้งคำถามไว้ให้ผู้อ่านคิดต่อก็ได้ค่ะ เรามาดูถึงการตั้งชื่อของเรียงความ เราควรตั้งชื่อเรื่องให้ตรงกับประเด็นเนื้อหาที่เราวางเอาไว้ หรือตั้งชื่อให้กระชับน่าสนใจที่จะทำให้ผู้อ่านอยากอ่านต่อไปค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างการเขียนเรียงความ นักเรียนสามารถเข้าไปอ่านได้นะคะ เรียงความฉบับนี้ขึ้นต้นด้วยคำนำที่น่าสนใจก็คือ น้ำสำคัญยิ่งใหญ่คือน้ำพระทัยสู่ปวงชน เขาขึ้นต้นด้วยคำขวัญนั่นเองนะคะ เนื้อเรื่องก็จะกล่าวถึงพระอัจฉริยภาพ ด้านการจัดการต่างๆของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นั่นเองค่ะ และตอนจบส่วนสรุป ก็สรุปพระราชกรณียกิจทั้งหมดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 โดยย่อ ได้กระชับและได้ใจความสำคัญที่น่าสนใจทีเดียวเลยค่ะ ต่อมาเรามาดูเรื่องการเขียนโครงงานภาษาไทยกันนะคะ เรามาดูถึงหลักการเขียนโครงงานภาษาไทย ถ้านักเรียนสามารถเขียนโครงงานตามหัวข้อต่างๆนี้ได้ นักเรียนสามารถนำไปเขียนโครงงานในวิชาอื่นๆได้ด้วยนะคะ อันดับแรกที่จะต้องมีก็คือ ชื่อของโครงงานนั่นเองนะคะ ชื่อของโครงงานเราจะต้องตั้งชื่อให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของการทำโครงงานของเราด้วย เราควรตั้งชื่อให้น่าสนใจ เช่น กระเป๋ามหัศจรรย์นะคะ หรือกล่องมหัศจรรย์เป็นต้น ข้อ 2 ชื่อผู้จัดทำโครงงาน นักเรียนต้องเขียนรายชื่อผู้รับผิดชอบโครงงานทั้งหมด ระบุให้ชัดเจนว่าใครมีหน้าที่รับผิดชอบงานส่วนใดบ้าง ต่อไปหัวข้อที่ 3 อาจารย์ที่ปรึกษาโครงงานนะคะ นักเรียนต้องระบุด้วยนะคะ เพื่อเป็นการยกย่องเผยแพร่ และรวมถึงขอบคุณที่ท่านอาจารย์ได้ให้คำแนะนำในการทำโครงงานจนบรรลุจุดมุ่งหมายนะคะ ต่อมาข้อ 4 ที่มาและความสำคัญของโครงงาน นักเรียนต้องอธิบายให้กระจ่างชัดว่าทำไมต้องทำโครงงานนี้ทำแล้วได้อะไร หากไม่ทำจะเกิดผลเสียอย่างไร มี 3 ส่วนเหมือนกันนะคะ เหมือนการเขียนเรียงความก็คือมีคำนำมีเนื้อเรื่องแล้วก็สรุป ข้อ 5 วัตถุประสงค์ของการทำโครงงาน คือการกำหนดจุดหมายปลายทางที่ต้องการให้เกิดจากการทำโครงงานในการเขียนวัตถุประสงค์ นักเรียนต้องเขียนให้ชัดเจน และก็ให้อ่านเข้าใจง่ายด้วยนะคะ ข้อ 6 ประโยชน์ที่ได้รับจากการทำโครงงานนะคะ นักเรียนจะต้องสรุปนะคะ ต้องบอกให้ได้ว่าโครงงานนี้ทำแล้วเกิดประโยชน์อะไรบ้าง ทั้งต่อตนเองและต่อผู้อื่นด้วยค่ะ ข้อ 7 สมมติฐานของการศึกษาโครงงานนะคะ นักเรียนต้องตั้งสมมติฐาน มีการคาดคะเน มีคำตอบของปัญหา มีหลักและเหตุผลตามหลักการทางวิทยาศาสตร์ มีทฤษฎีรวมทั้งผลของการศึกษาโครงงานที่ได้ทำมาแล้ว ข้อ 8 ขอบเขตของการทำโครงงาน เพื่อให้ได้ผลการศึกษาที่น่าเชื่อถือ นักเรียนต้องมีระยะเวลาในการศึกษาโครงงาน และวิธีที่จะใช้ในการศึกษาด้วยนะคะ ข้อ 9 วิธีการดำเนินโครงการ นักเรียนใช้วิธีใดในการดำเนินโครงการ ตั้งแต่เริ่มจนกระทั่งสิ้นสุดโครงการ ข้อ 10 วัสดุและอุปกรณ์ เป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องใช้ในการศึกษาตามโครงงาน อาทิเช่น อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำโครงงาน หนังสือที่ต้องใช้ประกอบการอ้างอิงข้อมูล แหล่งศึกษาค้นคว้าอื่นๆ เพื่อให้โครงงานนั้นบรรลุวัตถุประสงค์ตามที่ตั้งเอาไว้ ข้อ 11 ผลการศึกษาค้นคว้า นักเรียนต้องนำเสนอข้อมูลหรือผลการทดลองต่างๆ ที่สังเกตรวบรวมได้มานำเสนอ และวิเคราะห์ได้ด้วย สุดท้าย ข้อ 12 สรุปผลและข้อเสนอแนะ นักเรียนต้อง อธิบายผลสรุปที่เกิดจากการทำโครงงานนะคะ รวมถึง ข้อเสนอแนะเพื่อการปรับปรุงแก้ไข หากมีผู้ศึกษาค้นคว้าในเรื่องนี้นะคะ ต่อไปในอนาคตได้ด้วย การเขียนโครงงานเป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ศึกษาค้นคว้า และลงมือปฏิบัติด้วยตนเองอย่างเต็มความสามารถ ความถนัดตามความสนใจ โดยที่มีครูผู้สอนคอยให้คำแนะนำ โครงงานนั้นสามารถทำได้ทุกระดับชั้น สามารถทำเป็นกลุ่มหรือรายบุคคลก็ได้ เรื่องการเขียนเรียงความและการเขียนโครงงานก็จบแต่เพียงเท่านี้ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ